สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้าน Bunny Buck นะครับมีบริการเติม Robux rate ห้าถึง แปดจุดห้า นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense rate แปดและยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass อี เอ็กซ์ พี และอื่นๆ rate แปดใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลย สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกมเจ็ดบาป Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนมันมีการอัปเดตเข้ามาใหม่เว้ยแล้วทีเนี้ยนะครับ quest damage ที่มันเคยตันนะครับตอนนี้คือมันเพิ่มขึ้นครับคือสามารถเก็บเพชรได้เพิ่มขึ้นนะครับทุกคนก็เมื่อก่อนเนี่ยมันตันอยู่ประมาณ สี่พัน นิดๆนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยอัปเดตมาใหม่นะครับผมอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ก็ยังไม่ตันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า quest damage ที่เราทำไว้เนี่ยนะครับซึ่งมันต่างจากเมื่อก่อนเนี่ยประมาณ สองพัน กว่า M นะครับประมาณ สองพันสามร้อย M แล้วเรามาดูว่าเพชรที่เราได้เพิ่มมาเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับจากการทำ damage สองพันสามร้อย M นะครับเนื่องจากว่าคืออาจจะมีเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าบางคนที่ quest damage ยังไม่หมดนะครับอยากจะคำนวณเพชรในการทำ damage นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมานับให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจะได้คำนวณถูกนะครับผมเริ่มเลยนะครับเพชรผมนะครับเริ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับเอาเป็นว่าอ่ะเอาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ละกันเออ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับมาดูกันว่าจะเท่าไหร่นะครับต่อไปเอาละครับผมจะเริ่มกดเลยนะครับคลิกรัวๆคลิกรัวๆเลยครับ โอ้โหคือเหมือนมันจะได้น้อยแต่แต่ผมว่าไม่น้อยเลยนะผมว่าผมน่าจะได้หลายพันเลยครับเนี่ยคือ quest damage เพิ่งขยับครับ เพิ่งขยับได้นิดเดียวแต่ผมได้เพชรมาประมาณตอนนี้คือประมาณสี่ร้อยแล้วกดไปเรื่อยๆอ่ะระหว่างนี้ถ้างั้นระหว่างที่กดไปเราพูดถึงการ เอ เอฟ เค เลยแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งเมื่อวานเนี่ยนะครับมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็ใครที่รับเพชรจาก เอ เอฟ เค นะครับเมื่อวานก็จะเพชรหายนะครับรวมถึงผมด้วยนะครับผมคนนึงก็ เอ เอฟ เค เพชรไว้โชคดีมากๆ เอ เอฟ เค ไว้แค่ พันห้าร้อย นะครับไม่งั้นเนี่ยโอ้โหโดนหนักแน่ๆเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบรอกดทีละ หกเจ็ดพัน อะไรเงี้ยครับทุกคนซึ่งถ้าผมเก็บไว้แบบนั้นนะผมบอกเลยว่าผมโดนหนักแน่ๆนะแล้วก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับใครที่ เพชรหายนะครับซึ่งทีมงานนะครับเขาได้ออกมาประกาศนะครับว่าเขาต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำเพชร เอ เอฟ เค เราเนี่ยหายไปนะครับแล้วเขาไม่สามารถที่จะกู้คืนมาได้นะครับเนื่องจากว่าเหมือนเขาไม่ได้บันทึกไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งพวกเราก็ต้องทำใจนะครับเขาก็ให้โค้ดมาปลอบใจประมาณสามร้อยเพชรมั้งไอ้โค้ดปลอบใจที่เพชรเราหายจาก เอ เอฟ เค เออแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมรับตรงนี้เสร็จนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตอนนี้เพชร เอ เอฟ เค รับได้แล้วหรือยังนะครับซึ่งวันที่ผมอัดตอนนี้นะครับเป็นวันที่ห้านะทุกคนเวลาก็ประมาณเอ่อสิบหกนาฬิกาประมาณนี้นะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้คือ quest damage เราเพิ่งมาได้ถึงพันกว่านะครับเพิ่งกดรับได้พันกว่าแต่รู้สึกว่าเพชรเพิ่มมาประมาณ สองพัน กว่าแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โหคือแม่งได้เยอะกว่าที่ผมคิดครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็รับไปเรื่อยๆแล้วกันตอนนี้เพชรผมเพิ่มขึ้นมา สามพัน เพชรแล้วนะครับทุกคนเอาเรื่องประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะผมรู้สึกว่า หนึ่งพันห้าร้อย น่าจะได้หนึ่งการันตีอะไรประมาณนี้ทุกคน หกพัน กว่าแล้วตอนนี้ แต่เพชรก็น่าจะผมว่าน่าจะได้สัก สี่พัน ป่ะเดี๋ยวรอดูตอนนี้เราก็ทำได้แค่คาดเดานะครับ รับไปเรื่อยๆเลยละกันระหว่างรับเนี่ยเอาจริงแม่งไม่มีอะไรจะคุยเลยทุกคน เดี๋ยวผม skip ไปเลยแล้วกันเนาะ skip ไปตอนที่เรียบร้อยเลยอ่ะตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับทุกคนเนี่ย quest damage เรา รับมาจะเรียบร้อยแล้ว สักครู่สักครู่คิวปิ้งเรียบร้อยครับโอ้โหมันมันรับเกินมาสี่สิบเพชรนะแต่ไม่เป็นไรหรอกหลังจากที่เพชรผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย เพชรนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าเพชรนะครับก็รู้สึกว่าเพิ่มมาประมาณ สี่พันสองร้อย เพชรนะครับ damage เราทำไปประมาณ สองพันสามร้อย ใช่ไหมแล้วเรารับเพชรได้ประมาณ สี่พันสองร้อย นะครับก็รู้สึกว่า หนึ่งพัน damage เนี่ยได้ประมาณ สองพัน เพชรโดยประมาณนะครับก็นี่แหละครับประมาณนี้สำหรับใครที่อยากจะทำ quest damage นะครับแล้วก็อยากจะคำนวณเพชรนะครับคือเพชรจะตันเท่าไหร่หรือว่าจะได้เพชรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนเนี้ยผมทำ damage ไป หกพันเจ็ดร้อย กว่าก็ยัง quest ไม่หมดนะซึ่งผมก็ยังไม่รู้นะครับนะตอนนี้ว่า quest จะหมดที่เท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะเดี๋ยวผมไปรับเพชร เอ เอฟ เค ให้ดูเลยละกันว่าตอนนี้เนี่ย quest เอ เอฟ เค นะครับรับได้หรือยังมาเอ้าไม่เข้าเฉยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยคือขี่ไอ้นี่อยู่มันไม่เข้าอ่ะทุกคนเนี่ยโอเคผมต้องลง เอาเข้าแล้วแล้วก็การเข้า เอ เอฟ เค นะครับตอนนี้คือมันจะช้านิดๆนะครับทุกคนอย่าตกใจนะครับอย่าคิดว่ามันเข้าไม่ได้นะครับมันเพียงแค่ต้องโหลดนานขึ้นนะครับทุกคนเออเพราะฉะนั้นก็ต้องรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบกดออกเนาะเอาละทุกคนผมก็เพลินเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะกดรับเพชรเลยด้วยกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผม เอ เอฟ เค ไว้ได้ หนึ่งพัน กว่าเพชรนะครับมามาดูกันว่าเราสามารถรับเพชรจาก เอ เอฟ เค ได้หรือยังลุย ปึ๊บเอาละมาลุ้นกันว่าเพชรเราจะหายหรือจะกลับมาเมื่อวานคือโอ้โหหายไปพันกว่าเพชรพันห้าร้อยเพชรมาดูขึ้นหรือเปล่าเพชรเก่าเรามีอ่าหมื่นเจ็ดนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคขึ้นครับ ตอนนี้ก็ระบบ AFK กลับมาใช้ได้เป็นปกติแล้วนะครับทุกคนเออเพราะฉะนั้นใครที่ AFK ก็ไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ใครที่สนใจ AFK นะครับทักมาที่แฟนเพจ Bew PaKorn นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับทุกคนโอเคละวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละกันนะครับก็ใครที่ประโยชน์หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Bew PaKorn ด้วยจะได้เจอกันคลิปหน้านะครับบายละเจอกัน